สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาในเรื่องของ Concealer นั่นเองนะคะ ครั้งที่แล้วเรามาลงกันในเรื่องของ corrector คือตัวนี้นะคะ ที่มีสีหลายสีนั่นเองนะคะ แต่วันนี้เราจะมาในเรื่องของ Concealer นะคะ เจ้า Concealer นี้มีไว้ทำอะไรก็มีไว้เพื่อปกปิดนะคะ รอยสิว รอยแผลเป็นรอยด่างดำบนใบหน้านะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ถ้าใครมีรอยแผลเป็นรอยสิวรอยอะไรที่มันหนักหน่วงมากเลยเนี่ย เจ้า Concealer ก็ไม่สามารถปกปิดได้ในรอบเดียวให้คุณใช้ corrector ไปก่อนนะคะ แล้วก็มาเติม Concealer เนี่ยทีหลังนะคะ Concealer เนี่ยก็มีหลายอย่างนะคะ Concealer ที่เป็นแบบว่าแบบสีดำทึบ แล้วก็แบบที่แบบว่าสีสว่าง สีแบบ bright นะคะ สีแบบว่ามี glitter นิดนึงนะคะ เพื่อทำให้หน้ากระจ่างนะคะ แล้วประโยชน์ของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในการทำ contour นะคะ แล้วก็ทำการ highlight หน้านั่นเองค่ะ โอเคค่ะ วันนี้เราจะมาเริ่มที่ว่าการปกปิด การปกปิดเนี่ยตาได้บอกไปในคลิปแรกของการทำ YouTube ของตาไปแล้วนะคะ ว่าปกปิดเม็ดสิวแต่ละเม็ดทำอย่างไร ถ้าคุณมีเวลาก็คุณไปย้อนดูได้นะคะ ตาก็จะไม่ย้ำใน EP นี้มากมาย แค่บอกว่าคุณใช้ Concealer หลังจากที่คุณทาเมคอัพทารองพื้นนั่นเองนะคะ แล้วใครที่ไม่ทราบวิธีการของ Contour นะคะ วันนี้เราจะมาจับในโซนของ Concealer เลยละกันนะคะ การ Contour ก็คือการใช้ Concealer ที่สีคล้ำกว่าหน้านะคะ 1-2 เบอร์นะคะ เอามาแปะนะคะ เพื่อที่จะทำให้หน้าเราเรียวขึ้นนะคะ ก่อนที่คุณจะทำ Contour เนี่ย คุณต้องรู้วิเคราะห์รูปหน้าของคุณก่อนนะคะ อย่างคนหน้ากลมเนี่ย คุณจะทำ Contour อย่างไร บังเอิญมันตาไม่มีนางแบบมานะคะสำหรับคนหน้ากลมนะคะสำหรับคนที่หน้าเหลี่ยมนะคะ หน้ายาวหรือเหลี่ยมอย่างตาเนี่ย วิธีทำก็คือว่าเราดูดีๆนะคะ ว่าตรงไหนที่มันเป็นเหลี่ยม สมมุติว่าเริ่มมาจากข้างบนก่อนแล้วกันนะ ตรงนี้ตาจะเป็นคนที่มีหน้าผากกว้าง ให้คุณแปะเจ้า Concealer เนี่ยค่ะ คุณไม่มีคุณใช้ bronzer แบบฝุ่นได้นะคะ ให้แปะลงตรงนี้ค่ะ แล้วเกลี่ยมันไปขึ้นบนนะคะ ขึ้นไปข้างบนอย่างเงี้ยนะคะ คุณสามารถใช้แปรงเล็กๆได้นะคะ หรือว่าใช้แปรงที่มีขนาดกลางแบบนี้ได้นะคะ แปะหรือว่าฟองน้ำหรือว่ามือก็ใช้ได้นะคะ แปะอย่างนี้ไปนะคะ บางคนน่ะแทบจะไม่ใช้ครีมรองพื้นเลยนะคะ ความสว่างตรงนี้มันยังมีอยู่ แต่ตรงนี้มันจะคล้ำกับหน้าของเรานะคะ ตอนนี้ยังเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ ต่อไปให้มาลงตรงนี้นะคะ ดูนะคะ ตรงนี้มันจะเหลี่ยมมาค่ะสำหรับของตา ตาก็เลยทาตรงนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเห็นเลยว่ายูทูบเบอร์ของฝรั่งเนี่ยเขาจะทาตรงนี้นะเพราะเขาอยากให้แบบหน้าของเราแบบมาบล็อกนี้แล้วก็ลงมาอย่างเงี้ยให้มันเป็นแบบตัว L อย่างเงี้ยค่ะ ตัว L ตัว S ตัว L อย่างเงี้ยนะคะ เห็นไหมคะตรงนี้ตามันจะมีปัญหาตาก็ตรงไหนที่มันเหลี่ยมนะคะ อยากให้แบบว่า หน้าเราเรียวขึ้นเราก็ปาดไปเลยค่ะ ปาดลงล่างได้นะคะสำหรับคนมีเหนียงก็ปาดตรงนี้ได้นะคะ ปาดแค่ตรงนี้นะคะ ถ้าใครไม่รู้จริงๆนะคะ ให้วัดอย่างมืออย่างเงี้ยเห็นไหมคะ ให้แปะตรงติ่งหูเลยค่ะ แล้วมาอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนั้นแหละค่ะ วาดมาเลย วาดมาเลยนะคะ ที่หากคุณต้องการหน้าเรียวคุณก็วาดมาเลยแต่ตาไม่ได้ต้องการที่แบบว่าหน้าเรียวขนาดนั้นนะคะ ตรงนี้มันก็เหลี่ยมตาอยากให้มันเรียวตาก็ปะเข้าไป จมูกต่อไป จมูกก็อยากให้หน้าจมูกเรียวโด่งนะคะ แล้วก็ปาดเข้าไป ตรงนี้ ตรงนี้ด้วยนะคะ เห็นไหมตรงนี้มันจะเป็นที่แบบว่า มันจะเป็นแบบเนี้ยเห็นไหมคะ มันจะยุบมามันเหมือนกะโหลกเราอะ ต่อไป Concealer นะคะ ที่มีความสว่างเพื่อทำการ highlight นั่นเองนะคะ วันนี้ตาใช้ของ อาคันซิลนะคะ ลักษณะ matte นะคะ ให้คุณแปะไปเลย ตรงนี้นะคะ แปะตรงนี้นะคะ แล้วก็แปะตรงนี้นะคะ บางคนก็จะเห็นเขากรีดอย่างนี้เนาะอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่คุณใครขมุบขมับยุบทาไปด้วย ตรงนี้ก็ทาได้นะคะ ตรงนี้ยุบก็ทาอยากให้มันตื้นขึ้นมาก็ทานะคะ ตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้นะคะ แล้วจากนั้นคุณก็ใช้แปรงนะคะ อาจจะใช้แปรงตัวใหม่ห้ามต่ำกว่าจมูกนะคะถ้าต่ำกว่าจมูกเมื่อไหร่คุณจะกลายเป็นว่าหน้าย้อยทันทีนะคะ กดเข้าไป เห็นไหมที่ตาบอกตั้งแต่แรกว่า เราไม่จำเป็นต้องใช้เมคอัพเลย ก็ด้วยเหตุผลนี้แหละค่ะ เพราะว่าถ้าสีขาวผสมกับสีคล้ำเข้าไปนะมันจะกลายเป็นสีผิวเรานั่นเองนะคะ โอเคค่ะตาใช้ สีขาวด้วยแปรงอย่างอื่นนะคะ เกลี่ยไปเลยค่ะ เกลี่ยดีๆนะคะ ใครก็ตามใช้ Concealer ผิดนะคะ มันขาวกว่าหน้าเนี่ย คุณไม่ต้องตกใจค่ะ คุณแก้ได้ จิ้มจิ้มมันนะคะ จิ้มจิ้มมัน ถ้าใครที่ใช้ Concealer หนาไปนะคะ ให้คุณใช้พับนะคะ กดทับไปเพื่อให้พับนั้นดูดซึมนะคะไอ้เจ้าพวก highlighter ออกมานั่นเองค่ะ คุณสามารถทาที่ท้ายคิ้วได้นะคะ หรือตาได้ไปเลย เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นการดึงหน้าของเรานะคะ ให้มันสูงขึ้นนะคะ อะไรที่มันโหนกนูนก็ปล่อยให้มันทับไปนะคะ รอยต่อระหว่าง highlighter กับ bronzer ตัวนี้ให้คุณทิ้งไว้ก่อนนะคะ อย่าทิ้งไปทำอะไรมัน เห็นไหมคะตรงนี้เรามีรอยลึกเข้าไปพอไปเจอสีสว่างปุ๊บมันจะทำให้หน้าเราพุ่งขึ้นมาทันทีนะคะ ตาพยายามจะไม่ไปแปะไปต้องอะไรของมันนะคะ รอยต่อระหว่างตรงนี้นะคะ ที่คุณควรที่จะระวังนะคะ ว่าทำไมคุณเกลี่ยแล้วมันทำไมถึงมันกลายเป็นแบบสีดำไปหมด หรือว่ากลายเป็นสีขาวไปหมดนะคะ เพราะว่าคุณเกลี่ยรวมกันนั่นเองนะคะ คุณจะต้องเกลี่ยเข้าไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเข้ากับผิวคุณนะคะ ต่อไปเราใช้สีดำนะคะ เกลี่ยเข้าไปค่ะ ระหว่างรอยต่อนี้นะคะ สีดำกับสีขาวนะคะ ไล่มันเข้าไปค่ะ ไล่มัน รอยด้านนอกก็ไล่มันให้มันไปทางไรผมนะคะ รอยกั้นกลางนี่ก็ไล่มันมาข้างหน้านะคะ ตรงจมูกอาจจะใช้แปรงเล็กๆก่อนก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่ชินหรือใช้มืออย่างนี้ก็ได้นะคะ ให้คุณทำไปทีละนิดนะคะ เนื่องจากมันแห้งเร็วนั่นเองเราเกลี่ยไม่ทัน เหนียงนะคะ ปัดเข้าไป ตรงข้างล่างด้วย อะไรที่มันขาวมากเราก็ไล่เข้าไปนะ ใช้สีคล้ำเนี่ยค่ะ เกลี่ยเข้าไปแทนที่นะ แต่ว่ามันให้เฉียบแบบนี้นะ ตรงนี้ก็ให้มันย้ำอยู่ตรงนี้นะ แปรงขาวนะคะ ทับเข้าไปอีกทีหนึ่ง แปรงขาวก็เจาะตรงที่ขาวก็ได้นะคะ เพื่อไล่ความเข้มของสีดำให้มันดูจางลงนั่นเองค่ะ อย่าตกใจหากว่ามันออกมาจะค่อนข้างที่จะขาวกว่าหน้าเรานะคะ อย่าเพิ่งตกใจนะคะ มันจะปรับเข้ากับผิวเราเมื่อตอนที่แบบว่าเหงื่อเราแตก ตรงนี้นะคะ ถ้าใครแบบว่าคล้ำมากๆก็ปล่อยมันไปให้มันขาวนิดนึงนะคะ เพราะเพื่อจะดึงให้ตาเรามันสว่างขึ้นนั่นเอง ใช้ตัวนี้ตัวเดิมเกลี่ยไป บางคนถ้าตาใครแบบตาตื้นอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีรูปทรงตาเราสามารถใช้ไอ้ตัว Concealer สีดำนะคะ ทาตรงนี้ได้เพื่อใช้ในลุคแบบว่า sun kiss ในลุคที่แบบว่าแดดเผานะคะ หรือไม่ก็อยากให้ตาเรามีชั้นนะคะ ก็เลยเอามาทาตรงนี้ได้นะคะ ก่อนแต่งหน้าทุกครั้งให้คุณทาลิปกลอส หรือถ้าบางคนแพ้ลิปกลอสของตาเนี่ยใช้น้ำมันเม็ดละหุ่งนะคะ ทาทุกเช้าเย็นช่วยได้มากเลย และไม่ลอกด้วย แล้วกรุณาขัดด้วยนะคะ ริมฝีปาก ใช้น้ำตาลกับน้ำผึ้งก็ได้นะคะ ผสมน้ำมะนาวเล็กน้อย ขัดไปเลย หรือใช้วาสลีนผสมน้ำตาลก็ได้นะคะ ขัดไปเลยนะคะ ผิวมันจะลอกนะคะ ปล่อยแช่มันไปแล้วค่อยขัดไปทีละนิด แช่ไว้ประมาณสักนาที2นาทีแล้วคุณค่อยไปขัด คุณไม่ต้องกังวลนะ ถ้าสีมันแบบแตกต่างไปกับสีผิวของคุณเล็กน้อย คุณไม่ต้องกังวล เพราะว่าหลังจากนั้นต้องใช้แบบฝุ่นนะคะ อีกรอบหนึ่งอยู่แล้วนะคะ หรือไม่อย่างนั้นถ้าใครไม่ชอบให้คุณแก้ไขโดยใช้แป้งพับนะคะ ที่คุณมีอยู่นี่แหละค่ะ สีเดียวกับผิวคุณนะคะ แปะเข้าไป แต่ทิ้งตรงนี้ไว้นะคะ ทิ้งตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไว้นะคะ ตรงนี้ด้วยนะคะ เพื่ออะไรเพื่อให้หน้าเรากระจ่างใสนั่นเอง ตรงไหนที่ เห็นไหมคะ ถ้ามันขาวมากเราก็แปะไปต่อหน่อยฮะ เขาจะคำถามคือว่ามันจะหนาไปไหม มันไม่ได้หนาเลยนะคะ เพราะเราใช้แปรงทับนะคะ เห็นไหมคะ หน้าเราก็จะละมุนนี ในแบบสีของเรานะคะ พอคุณแต่งหน้าทาตาเข้าไปทาคิ้วเข้าไปเนี่ย มันก็ได้เองนะคะ แล้วรอสักพักประมาณ 30 นาทีกว่าเราจะแต่งหน้าเสร็จเดินออกไปเนี่ย เวลาเราฉีดสเปรย์เข้าไปมันทุกอย่างก็ลงตัวแล้วนะคะ แล้วจากนั้นเราก็ใช้ตัวนี้ทับเข้าไปอีกคือตัวที่เป็นแบบฝุ่นนะคะ เพื่ออะไรเพื่อย้ำให้ไอ้เจ้าตัวครีมที่เรา ใช้ครั้งก่อนหน้านี้นะคะ ให้มันเซ็ตตัว ให้มันอยู่กับเราไปนานๆทั้งวันนั่นเองไม่ไหลนะคะ ตรงนี้อยากให้หน้าเรียวอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ต้อง เอาตัวนี้ทับไป เห็นไหมคะ ทุกอย่างลงตัวแล้วนะคะ แล้วเราทำการแต่งหน้าต่อไปได้เลย เขียนคิ้ว ทาลิปสติกนะคะ ทุกอย่างดูแบบว่าไม่วอกไม่เวิร์นเวอร์ทางที่ดีก็คือให้คุณเลือก shading นะคะที่เป็น Concealer นะคะคล้ำกับผิวของคุณ1เบอร์เท่านั้นนะคะ เพราะ2เบอร์มันอาจจะสูงไปสำหรับมือใหม่ที่ไม่สามารถเกลี่ยผิวได้เนียนนะคะ ทั้งหมดก็มีแค่นี้แหละค่ะ บ๊ายบาย